ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กกันนะครับ ครับปุ๋ยที่เราจะใส่วันนี้ก็เป็นสูตรเสมอนะครับผสมกับอินทรีย์เคมีนะครับ สูตรเสมอก็คือสูตร สิบห้า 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 ก็ได้นะครับสิบหก สิบหก ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมมาผสมกับอินทรีย์เคมี หกสามสาม นะครับ ก็คือ ถ้าดิน ถ้าดินเราดีอยู่แล้วเนี่ยใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีไปเลยก็ได้นะครับ แต่พอดี อินทรีย์เคมีตัวนี้มันเหลือนะครับช่วงผมมา เอามาใส่ตอนปลูกก็เลยเอามาผสมกัน แต่ถ้าดินเราไม่ดีเนี่ยก็ผสมอินทรีย์เคมีกับเคมีได้นะครับแต่ถ้าใส่แต่อินทรีย์ล้วนๆ อินทรีย์เคมีล้วนๆคือธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับช่วงผมใส่ที่แรก แล้วก็ทำถ้าอาหารนั้นไม่พอแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรหลายๆอย่างตามมาครับพวก ใบหยัก พวกใบเหลืองนะครับ คือธาตุอาหารมันไม่พอนะครับต้นขนาดนี้ก็จะใส่ประมาณ ครึ่งกำมือนะครับใส่ปลายทรงพุ่มนะครับ ระยะตรงกับทรงพุ่มนะครับ ออกมาจากโคนประมาณหนึ่งคืบนะครับ ใส่ เป็นวงกลมนะครับมาดูที่การใส่นะครับ นี่เป็นอินทรีย์เคมีผสมกับสูตรเสมอนะครับ ก็ใส่ ประมาณนี้ครับ ครึ่งกำมือครับ แค่นี้พอแล้ว ครับก็ ต้นประมาณนี้ใส่ สิบห้าวันหนึ่งครั้งนะครับ ใส่สิบห้าวันหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็ ช่วงระหว่างสิบห้าก็ใส่พวก พวกอ่าสิบห้าศูนย์ศูนย์แคลเซียมไนเตรตเพื่อเร่งรากไปด้วยก็ได้นะครับสลับกันสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมจะใส่สมมติว่าสูตรวันนี้ใส่สูตรเสมอแล้วครับ แล้วถัดไปก็จะใส่สูตรตัวหน้าสูงนะครับอย่างเช่น ยี่สิบสาม สาม สาม ยี่สิบ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ยี่สิบเก้า เก้า เก้า นะครับเพื่อ เร่งยอดเร่งใบนะครับก็ใส่สลับหมุนเวียนกันไปครับ ใส่ตัวหน้าสูงแล้วก็มาสูตรเสมอตัวหน้าสูงแล้วก็สูตรเสมอสลับกันไปเรื่อยๆนะครับทุเรียนเล็ก ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ ครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับมีอะไรดีก็จะ นำมาแบ่งปันแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมก็มือใหม่เหมือนกันก็จะเรียนรู้ว่าแถวๆละแวก ที่ผมทำเนี่ยก็สวนทุเรียนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะเจอปัญหาต่างๆก็จะไปสอบถามพูดคุยกันว่ามีอะไรต้องแก้ไขเจอปัญหาอะไรยังไงก็ จะได้ถาม สวนที่เขาทำนานแล้วนะครับก็จะนำมาแบ่งปันกันเรื่อยๆยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวจะพยายามหาทำคลิปดีๆมาฝากกันเรื่อยๆครับผมส่วนวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่สละมา สละเวลาเข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ นี่ครับ นี่กำลังแทงยอดตัวนี้กำลังต้องการปุ๋ยเลยครับ